แป้งตอนนี้เรากำลังจะพาไปดูอะไรคะ
ตอนนี้นะคะแป้งก็อยู่ที่สวนลุมค่ะแล้วตอนนี้นะคะตามมาเลยค่ะเราเจอตัว <laughs> ตัวใหญ่มากค่ะไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนตัวเบ้อเร่อเทอขนาดนี้ เรากำลังตามไปนะคะแต่ถ้ามันวิ่งกลับมาหาเราเมื่อไหร่นะคะเราจะวิ่งหนีทันทีค่ะ
กำลังวิ่ง
ถ่ายตอนมันแลบลิ้นนะเจ๊
กำลังเดินอาบแดดมือแลบแล้วแลบแล้วเอ้ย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  แป้งวิ่งเข้าไปเทียบดีว่ามันตัวใหญ่เท่าแป้งเปล่า
เฮ้ยจะบ้าเลยไปเทียบกันมันอะ
ตัวใหญ่อะเนี่ย
ใหญ่ดิเจ๊มาทางนี้หน่อยสิอย่าไปทางนู้น
กี่เมตรวะ ตัวเท่าเจ๊เลยเนี่ย ฮึบฮึบอ่ะแป้งแป้ง
ดูสิคะ
ฮึบ
ตัวมันใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา
ผู้กล้าหาญค่ะ เดี๋ยวมันกำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ
ตัวเท่าแป้งเลยอ่ะ
ก็เตี้ยกว่านิดนึงนะถ้าเทียบแล้ว
ใหญ่จัด
ถ้าทางมันจะอยู่ที่นี่มานานนะคะเพราะว่าตัวมันใหญ่มาก
มันไม่มีพวกใช่ไหมแป้งมองดูรอบๆดิ ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เฮ้ยถ้ามีพวกมาลุมแทะเจนี่เจกรีดนะ มันหยุดแล้วว่าแป้ง
มันเสียงมันเหรอ
ไม่ใช่มันไม่มีเสียง ฮึบ ลงน้ำ ฮึบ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 
ตอนนี้นะคะ น้องเหี้ยของเรานะคะ กำลังที่จะลงน้ำแล้วค่ะ
ออกเสียงชัดมาก
ตอนนี้นะคะน้องเหี้ยของเรานะคะกำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ กำลังสอดส่องดูไม่รู้ว่าดูอะไรนะคะถ้าเกิดว่า เหมือนจะข้ามถนนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
แมงลงไปแล้วอ่ะ บ๊ายบาย บอกต้องบอกบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยว ตอนนี้นะ บ๊ายบายเหี้ยค่ะ
ทุเรศหยาบคายอ่ะ